ในช่วงปลายฝนต้นหนาวแบบนี้เด็กๆไม่สบายกันเยอะนะคะ คุณพ่อคุณแม่หลายท่านคงจะได้ทราบข่าวการระบาดของโรคติดเชื้อไวรัส RSV โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเด็กเล็กๆ ในแต่ละปีเด็กๆทั่วโลกที่อายุน้อยกว่า ห้า ขวบ เจ็บป่วยไม่สบายจากการติดเชื้อไวรัส RSV ของทางเดินหายใจส่วนล่างกว่าปีละ สามสิบ ล้านคนนะคะ และในจำนวนนี้มีเด็กเสียชีวิตถึงกว่าปีละ หนึ่งแสน คน วันนี้เรามาทำความรู้จักกับเชื้อไวรัส RSV กันค่ะ เพราะเป็นโรคที่อาจทำให้เกิดอันตรายและเสียชีวิตได้ค่ะ RSV เป็นเชื้อไวรัสชนิดหนึ่งที่เป็นสาเหตุที่สำคัญของการติดเชื้อในระบบทางเดินหายใจนะคะ ไวรัสชนิดนี้สามารถติดต่อได้ในทุกช่วงอายุค่ะ แต่มักจะพบมากในเด็กเล็กๆและมีข้อมูลแสดงให้เห็นว่าภายในอายุ สอง ขวบ เด็กๆจะเคยติดเชื้อไวรัส RSV แล้วเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ แต่อย่างไรก็ตาม ผู้ที่เคยติดเชื้อนี้แล้ว สามารถที่จะเป็นซ้ำได้ค่ะ เพราะว่ามีหลายสายพันธุ์ สำหรับในประเทศไทย ไวรัส RSV เป็นสาเหตุที่สำคัญอันดับหนึ่งของการเกิดติดเชื้อปอดอักเสบในเด็กๆค่ะและพบว่าเชื้อนี้จะพบมากในช่วงปลายฝนต้นหนาว ตั้งแต่เดือนกรกฎาคมไปจนถึงเดือนพฤศจิกายนค่ะ แต่จะพบสูงสุดในช่วงเดือนกันยายนและเดือนตุลาคมค่ะ เชื้อไวรัส RSV นั้นเป็นเชื้อที่ติดต่อกันได้ง่ายมากเลยนะคะ ซึ่งทางของการติดต่อนั้นส่วนใหญ่จะเกิดจากการสัมผัสใกล้ชิด ซึ่งอาจจะเป็นการสัมผัสโดยตรงกับสารคัดหลั่งของผู้ที่มีเชื้อไวรัส RSV อยู่ค่ะ เช่นน้ำมูกน้ำลาย และเมื่อมือไปสัมผัส เชื้อจะสามารถติดอยู่ที่มือได้นานกว่าครึ่งชั่วโมงเลยนะคะ หรืออาจจะเป็นการสัมผัสโดยทางอ้อมค่ะ โดยไปสัมผัสเชื้อซึ่งติดอยู่ตามสิ่งแวดล้อมต่างๆ ยกตัวอย่างเช่น ของเล่น ลูกบิดประตู ซึ่งเชื้อสามารถที่จะอยู่ในสิ่งแวดล้อมได้นานหลายชั่วโมงค่ะ และเมื่อมือไปสัมผัสเชื้อ และนำมาป้ายที่จมูกหรือว่าปาก หรือตา ก็จะสามารถรับเชื้อเข้าไปได้ แล้วก่อให้เกิดการติดเชื้อของทางเดินหายใจค่ะ ซึ่งโรคนี้จะมีระยะฟักตัวประมาณ สองถึงแปด วันค่ะ มีส่วนน้อยนะคะ ที่ผู้ป่วยจะติดเชื้อ RSV จากการไอจามลดกันค่ะ โดยทั่วไปแล้ว RSV เป็นโรคที่มีอัตราการเสียชีวิตต่ำค่ะ ประมาณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น แต่จะมีผู้ป่วยกลุ่มเสี่ยงที่ติดเชื้อ RSV แล้วอาจจะเกิดอาการรุนแรงได้มากกว่าปกติค่ะ ซึ่งอาจจะมีอัตราการเสียชีวิตได้สูงถึง สามถึงห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ซึ่งผู้ป่วยกลุ่มเสี่ยงในการติดเชื้อ RSV ที่รุนแรงได้แก่ กลุ่มที่หนึ่ง เด็กทารก โดยเฉพาะอย่างยิ่งทารกคลอดก่อนกำหนดค่ะ กลุ่มที่สอง ผู้ป่วยที่มีโรคปอดเรื้อรัง กลุ่มที่สาม ผู้ป่วยที่มีโรคหัวใจ กลุ่มที่สี่ ผู้ป่วยภาวะภูมิคุ้มกันต่ำ ยกตัวอย่างเช่น ผู้ป่วยได้รับยากดภูมิคุ้มกัน ผู้ป่วยโรคมะเร็ง และที่ได้รับยาเคมีบำบัด และกลุ่มสุดท้ายคือผู้สูงอายุที่มีอายุ หกสิบห้า ปีขึ้นไปค่ะ อาการของการติดเชื้อไวรัส RSV นะคะ ส่วนใหญ่เด็กๆจะมีอาการเหมือนเป็นไข้หวัดธรรมดาค่ะ ซึ่งจะแยกไม่ได้กับเชื้อที่ทำให้เกิดไข้หวัด แต่อย่างไรก็ตาม ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ของเด็กๆที่ติดเชื้อไวรัส RSV อาจจะมีการติดเชื้อลงไปในระบบทางเดินหายใจส่วนล่าง ทำให้เกิดภาวะหลอดลมฝอยอักเสบ หรือทำให้เกิดปอดอักเสบค่ะ ซึ่งคุณพ่อคุณแม่อาจจะสังเกตอาการได้ โดยการที่เด็กๆจะมีไข้สูง มีอาการไอ มีหายใจหอบเหนื่อย และเมื่อฟังเสียงปอดจะได้ยินเสียงดังวีดค่ะ ซึ่งอาการดังกล่าวนี้จะทำให้เราคิดถึงการติดเชื้อไวรัส RSV มากขึ้นค่ะ สำหรับในเด็กเล็กๆและในทารก เมื่อติดเชื้อ RSV อาจจะทำให้มีไข้สูง ซึม ไม่ยอมดูดนม ซึ่งควรจะต้องรีบพามาพบแพทย์นะคะ อาการที่พูดมาทั้งหมดนี้จริงๆแล้วอาจจะแยกไม่ได้กับการติดเชื้อไวรัสชนิดอื่นๆที่พบได้ในเด็กๆค่ะ หากจะตรวจให้ทราบแน่ชัดว่ามีการติดเชื้อไวรัส RSV หรือไม่นั้น จะต้องทำการตรวจทางห้องปฏิบัติการค่ะ ได้แก่การป้ายจมูก หรือป้ายสารคัดหลั่งจากโพรงคอหอย แล้วไปตรวจหาเชื้อไวรัส RSV ค่ะ ในปัจจุบันยังไม่มียาต้านไวรัสที่ได้ผลดีในการรักษาการติดเชื้อไวรัส RSV นะคะ จึงเน้นการรักษาประคับประคองตามอาการเป็นหลักค่ะ หากมีไข้สูงควรรับประทานยาลดไข้พาราเซตามอล รับประทานไม่ได้จะพิจารณาให้น้ำเกลือค่ะ หากเด็กๆมีอาการหายใจหอบเหนื่อย จะมีการให้ออกซิเจน มีการดูดเสมหะ และในกรณีที่มีหายใจเสียงดังวีด พบว่าการพ่นยาขยายหลอดลม เด็กๆในกลุ่มนี้ก็มักจะไม่ค่อยตอบสนองต่อการให้ยาขยายหลอดลมนะคะ แพทย์อาจจะพิจารณาให้พ่นยาน้ำเกลือแบบเข้มข้น เพื่อช่วยลดการเกิดเสมหะเหนียวข้นค่ะสำหรับการให้ยาปฏิชีวนะหรือยาฆ่าเชื้อนั้น ไม่มีประโยชน์ในการรักษาการติดเชื้อไวรัส RSV นะคะ มีผู้ป่วยจำนวนน้อยๆเท่านั้นที่จะมีการติดเชื้อแบคทีเรียแทรกซ้อน และจำเป็นต้องใช้ยาปฏิชีวนะค่ะ ในปัจจุบันยังไม่มีวัคซีนในการป้องกันเชื้อไวรัส RSV นะคะ ดังนั้นมาตรการสำคัญที่สุดในการป้องกันไวรัสชนิดนี้ได้แก่การล้างมือค่ะ ซึ่งอาจจะเป็นการล้างมือด้วยน้ำและสบู่ หรือการล้างมือด้วยแอลกอฮอล์เจลก็ได้ค่ะ สำหรับมาตรการอื่นๆที่ช่วยในการป้องกันเชื้อไวรัสนี้ได้แก่ พยายามหลีกเลี่ยง ไม่สัมผัสใกล้ชิดกับผู้ที่มีความเจ็บป่วย โดยเฉพาะอาการในระบบทางเดินหายใจค่ะ ข้อที่สอง การที่เด็กสัมผัสควันบุหรี่จะทำให้ติดเชื้อไวรัส RSV ได้เพิ่มขึ้นนะคะ ดังนั้นคุณพ่อคุณแม่และผู้ใหญ่ในบ้านควรจะงดสูบบุหรี่ค่ะ ข้อที่สาม การหลีกเลี่ยงการไปในแหล่งชุมชนที่มีผู้คนเยอะๆ ก็จะช่วยป้องกันได้ นอกจากนี้การสวมหน้ากากผ้าหรือหน้ากากอนามัย รวมทั้งการทำ physical distancing หรือการรักษาระยะห่างทางกายภาพ ก็จะช่วยป้องกันการติดเชื้อได้ค่ะ สำหรับเด็กๆที่มีอาการไม่สบาย มีอาการทางระบบทางเดินหายใจ คุณพ่อคุณแม่ควรจะให้เด็กๆพักอยู่ที่บ้านนะคะ ไม่ควรให้ไปโรงเรียนหรือไปเนอร์เซอรี่ค่ะ และที่สำคัญเด็กๆที่ไม่สบายควรจะต้องสวมใส่หน้ากากผ้าหรือหน้ากากอนามัย เพื่อเป็นการป้องกันการแพร่เชื้อไปยังคนอื่น รวมทั้งบุคคลในครอบครัวด้วยค่ะ และรอจนกว่าอาการดีขึ้น ถึงกลับไปโรงเรียนหรือเนอร์เซอรี่ได้ค่ะ นอกจากนี้มาตรการที่สำคัญอีกอันหนึ่งคือเรื่องของการล้างมือ และการทำความสะอาดของเล่นและข้าวของเครื่องใช้ส่วนตัว ซึ่งจะถือเป็นมาตรการที่สำคัญในการป้องกันการแพร่เชื้อไวรัส RSV ค่ะ